เอากันฐานะมาลุย ขโมยกล่องอะไรก็ไม่รู้ มาครับผมสลิมโลมมิ่งครับผม เมื่อทำคลิปยิบเน็ตไม่ได้ก็สลิมโลมมิ่ง ใช่เล่นให้เด็กดู
Nothing personal.
สลิมโลมมิ่งก็เช็คพุ่มไปหนึ่งดอก ไม่โดนใคร โซนไปดิโซนไปดิ เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่พุ่มขวานี่ ไม่โดน หลบเก่งหลบเก่ง
Slims, at your service.
ลากทิ้งก็ได้ อ่านโมเมนตัมแป๊บหนึ่ง เราเริ่มบนไปจบล่างโอเคล่างโดนหลุมแล้ว ตามครับผม เนี่ยเล่นแรงมันๆกว่าเล่น นี่ ไงโดน
You gotta roll with the punches, son.
โดนลิมโลมมิ่งโดน ตามตามสปินตาม ตามสลิมโลมมิ่ง
Yeah!
โดน โดน โดนตรงนี้เล่นทีมอ่ะกองแก๊งไม่ได้ จับ โมเมนตัมเหรอจบมังกรบนเหรอ ลิงยังฟาร์มช้าไปเลยเดี๋ยวไปช่วยลิงตีนะครับผมสลิมโลมมิ่งนะ เราช่วยสลิมเราช่วยนี้ตี เฮ้ยนายเราตีอยู่นะลิง เฮ้ยให้ลิงดิ
Relax! You can totally trust me.
เออ นี่ไง โดนโดดเข้าไปเลยนี่ นี่นี่ นี่ไง
Have defeated an enemy.
ออกเลือดดีไหมเนี่ยออกเป็นโล่เลือดแล้วกันครับผม อ่ะได้เลือดปะเลือดสี่ร้อยเอาเลือดสี่ร้อยแล้วกัน ต่ายโลมมิ่ง หอกโดนไปดิ เปิดลิงไป เพนมาเพนมา
Nothing personal.
ต้องไปดูปลาฟ้านะเราเป็นลมมิ่งท่องไว้เฮ้ยแต่ไม่เพื่อนมันแอคซีฟจังวะ ตามไปดูดิกลับไปละ เราได้ฟ้าปะ โอ้ยิบเนี่ยตัวนี้เล่นแบบ กล้ากลัวๆนะครับผม โมเมนตัมดูไม่ออกเลย
Slimz, at your service.
เฮ้ยโทษที sorry ปลาหอกแม่นเกิน เป็นปลาไป last shot เพื่อนมัน
An enemy has been defeated.
โอเค เล่นกลางต่อ หน้าที่เราคือปกป้องใช่ไหม หรือการช่วยฆ่าก็ได้
You gotta roll with the punches, son.
สองดิสอง สองสิเห็นเงาแวบๆเห็น dark เห็น dark อุ้ย เกือบหนีไปละ เวทเวท
Time to collect.
ไง นี่ไง นี่ไงสลิมลม
An enemy has been defeated.
อุ้ยลิงออก position ไม่ดีลิมลมสลิมลมสลิมลม นี่ไงอุ้ย นี่ไง
Ultimate.
สลิมลม ลมในแรง วาร์ปเป็นสลิมเราต้องวาร์ป support กระต่ายเป็นตัวกินเลือดครับผม aggressive ตรงกลาง เหมือนเราไม่ได้สนช่วยเพื่อนอะไรเลยนะ ต่ายโลมเนี่ย
Relax! You could totally trust me.
ซี ซี Mobility ก็พอได้ เพิ่ม Mobility หน่อยสิ
I'm coming to help. Payback time!
ด้านบนด้านบน last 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 camp last camp
An enemy has been defeated.
สวย อืม ยิบเน็ตเหรอ ใส่เกาะให้เพื่อน ใส่เกาะให้ลิง ใส่เกาะให้ลิง โอ้ทนที่ตัดใส่ไม่ไหว เอ้ยเอ้ยมามามา เราไม่เน้น damage นะ เราเน้นแบบสร้าง ซี ซี
Slimz, at your service. That'll cost you. Time to collect.
ถอยไปเพื่อน โรมมิ่งจัดการเอง อุ้ย อุ้ย เมไปโดนเลเตอร์จับพอ หลบทำไมในนั้นครับ
Kratos has been defeated.
Penny for your thoughts.
ลิงไม่เอา ลิงขโมยแดงแล้ว ให้เตะรับคลิปทันอยู่มั้ง
Payback time! Relax! You could totally trust me.
มานาหมดแล้วว่ะ เป็นลมที่ไม่ดีเลย สลิมลม เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งมานาหมด
An enemy has been defeated.
You gotta roll with the punches, son.
ใช่ขวานออกอยู่แล้ว แต่ด้านบนนี่ที่
Your tower has been destroyed.
โอ้ย เล็งอย่างไกล
Time to collect.
มันไม่ค่อยสู้เลยเนาะเลเซอร์ถ้าสู้นี้ เราเจ็บแล้วนะโอลาสดันเลกเตอร์น่าจะตายแล้วมั้งเฮ้ยรอดเหรอชิบหาย
Strictly business, nothing personal.
แอบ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 
An ally has been defeated.
ฮ่าขัดจังหวะ เพนอย่ามาพอ
Onslaught.
มันไม่กลับนะครับ สลิมโรมมิ่งนะครับ ตื้อตื้อ
An enemy has been defeated.
I'm coming to help.
โอ้ยบวกกันยับเลยนะต้องตามไปต้องตามไป
Enemy? Laville!
ไปลาวิวลาวิว ต้องไปแล้วนะครับผม ตอนต้นเกมบอกจะแพ้อยู่เลยนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยไปเร็วจัง
You can totally trust me.
ออก damage ดีไหมออกสักหน่อยก็ดีนะ
Your team has destroyed a tower.
กระต่ายมีโล่นะจ๊ะ ต่ายมีโล่นะจ๊ะ
Double kill.
กระต่ายสายโรมมิ่งนะจ๊ะ ต่ายสายโรมมิ่งนะจ๊ะ มีโล่เป็นของตัวเองด้วยแหละ ขึ้นเลย
You gotta roll with the punches, son.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. Shut down.
Time to collect.
Your team has destroyed a tower. Legendary. Double kill. An enemy has been defeated.
มีคนบอกว่าจะแพ้ด้วยแหละ เอ้ากดยอมแพ้เลยเหรอ
Kratos has been defeated.
กำ อ้าว ไต่โลมเราได้ดาวเฉยเลย
Victory!
ดาวต้นฤดูด้วยนะ ดาวดาวไดมอนด์นี่ต้นฤดูด้วยนะ อ้าวโรมมิ่งที่หนึ่งครับผม งงเลย สิบเอ็ดจุดเก้า